อีกหนึ่งร้านในตำนานจากบางนกแควกที่อยากให้ทุกคนเก็บเข้า list ไว้เลย วันนี้จะพาทุกคนมากินข้าวแห้งความอร่อยกว่า 60 ปีจากสมุทรสงคราม กับร้านข้าวแห้งเฮียเกียรติขอยกให้เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ยังมีลมหายใจ ข้าวแห้งของร้านเฮียเกียรติเนี่ยจะใส่เครื่องมาแบบหลากหลาย ที่เราสั่งมาจะเป็นข้าวแห้งรวมมิตรราคาชามนี้ 80 บาท ใส่เครื่องมาทั้งไก่เป็ดปลากระดูกหมูกระเพาะหมูและบะเต็งและตามด้วยข่าป่นเพิ่มความหอม ซึ่งข่าป่นเนี่ยมีไม่กี่ร้านที่จะใส่ขิงซอยต้นหอมและกระเทียมเจียวปิดท้ายด้วยโกกรอบก็จะได้ข้าวแห้งหน้าตาน่ากินแบบนี้ เรียกได้ว่าให้เครื่องกันมาแบบล้นๆชามคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเติมพริกป่นลงไปนี่คือจบเลยจะเพิ่มทั้งรสชาติจัดจ้านและสีสันให้ดูน่ากินจะตัดรสชาติกับเครื่องที่เขาให้มาจะมีความหวานเค็มนิดๆจะเป็นความอร่อยที่มีรสชาติเผ็ดนิดหวานหน่อยเค็มตามและมาที่ร้านเฮียเกียรติเนี่ยอยากให้ลองเลยกับโกกรอบใส่ในน้ำซุปตัวโกกรอบเนี่ยจะชุ่มด้วยน้ำซุปที่มีความหอมขิงๆนิดบอกได้เลยว่าอร่อยแบบเอาเรื่องแอบกระซิบนิดนึงว่าข้าวแห้งเฮียเกียรติเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 40 บาทเท่านั้นใครที่อยากลองกินข้าวแห้งอร่อยๆแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านข้าวต้มปลาข้าวแห้งเฮียเกียรติอยู่ในซอยเพชรเกษม 81 เข้ามานิดเดียวอยู่ซ้ายมือเจอเลยร้านเฮียเกียรติเนี่ยจะเปิด 2 รอบตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2และอีกหนึ่งรอบเนี่ย5โมงเย็นถึง 3 ทุ่มเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองความอร่อยแบบโบราณโบราณรับรองติดใจแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย